ช่วยกันเก็บน้ำแจกน้ำแจกนมด้วยนะครับพวกที่เดินนะฮะขอความกรุณานะครับช่วยกันแจกน้ำแจกนมให้กับเด็กและสตรีด้วยนะครับ
ไม่รู้สึกว่าในเมืองเขาไม่ค่อยอยากจะรับอะไร น้ำมาไม่เลยรวมไม่เลยนะครับ
แพ็คเดียวยกเลยนะครับแยกแพ็คเดียวนะครับยกเลยนะครับยกเลย ยกระดับหน้าอกนะครับไม่จะ
น้ำวางได้เลยนะครับจะมีรถตามมาเก็บครับน้ำวางได้เลยครับเดี๋ยวตามรถตามมาเก็บนะครับ น้ำนี่วาง รถน้องเข้ามาเก็บนะครับ
แมมโทรศัพท์
พี่แหม่มโทรศัพท์
โทรศัพท์
วางได้เลยครับเดี๋ยวมีรถตามมาเก็บครับวางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีรถ ตามมาเก็บนะครับ
ยกน้ำยกนมนะครับเคาะแล้วเคาะแล้วตั้งไว้นะฮะน้ำเดี๋ยวรถด้านหลังจะมาเก็บนะครับขนมนมเนยขึ้นรถตู้คันนี้ได้เลยนะครับ
น้ำวางได้เลยครับเดี๋ยวมีรถมาเก็บครับ น้ำจะมีรถตามมาเก็บครับน้ำจะมีรถตามมาเก็บนะครับ
บรรยากาศการไลฟ์สดๆนะฮะเทศบาลเมืองนครปฐมนะครับ มุ่งหน้าอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมครับ
น้ำจะมีตามมาเก็บนะครับพี่
ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับยกน้ำยกนมขึ้นมารอถวายเลยนะฮะยกน้ำยกนมขึ้นมารอถวายเลยนะครับสองแพ็คสามแพ็คสี่แพ็คจับซ้อนๆกันไว้นะครับจับซ้อนกันไว้แล้วเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับ
เขาขายเขาขายกันยี่สิบเราขายห้าบาทนะ
น้ำตั้งไว้นะครับน้ำตั้งไว้นะฮะเดี๋ยวอาสาอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่จะนำบริจาคต่อนะครับให้กับโรงพยาบาลสถานที่ต่างๆในเขตจังหวัดนครปฐมนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านครับ เอาเต็มแล้วปิด เต็มแล้วปิดเปิดแอร์
น้ำวางรวมไว้เลยนะครับ น้องยังไม่ได้นมเลยพัดพัดเอานมมาลูกมา มอไซค์ระวังนะคะมอไซค์ระวังนะ มอไซค์ข้างหลังนะระวังนะ
ยังมีรถมาเก็บน้ำนะครับวางได้เลยครับ อะไรจะไปบูชาที่บ้านได้
ยังไงก็ไม่อดแล้ว กินเยอะเลยนะ โอ้ย โอ้ยตกใจ แย่ค่ะ
มอไซค์อะมอไซค์อะไล่ออกเลยมอไซค์ไล่มอไซค์
เลยนะครับ น้ำวางรวมเลยครับเดี๋ยวมีรถมาเก็บครับจะแบ่งไปดื่มที่บ้านก็ได้นะครับเป็นสิริมงคลนะครับ
ถูกถูก น้ำน้ำต้องเป็นน้ำสิริมงคลไม่ใช่น้ำมงคลน้ำมนต์ ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวขึ้นขวาเลยนะครับพี่เดี๋ยวขึ้นขวาเลยนะครับ
ขึ้นขวาเลยไม่งั้นเดี๋ยวชนเด็กวิ่งมาเอานมมันจะลำบาก สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่สี่แยกในเขตเทศบาลเมือง สี่แยกที่จะข้ามทางรถไฟมุ่งหน้าไปอำเภอดอนตูมนะครับ
เนี่ยวันนี้ตาไปพักที่ดอนตูม
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขออนุญาตยุติสักครู่นะฮะขออนุญาตยุติการไลฟ์สด เฟซบุ๊กไลฟ์สักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่จะเจอกันใหม่นะฮะ สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุครับ